สวัสดีเพื่อนๆและกัลยาณมิตรทั้งหลาย ก่อนที่ทุกท่านจะรับชมคลิป ฝากกดติดตาม กดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีชาวลัคนาราศีตุลทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้ เราจะมาเปิดดวงในเดือนกุมภาพันธ์ 2564 ให้ทุกท่านนะครับ ดวงภาพรวมของชาวลัคนาราศีตุลในเดือนนี้นั้น ดวงโดยรวมแล้วถือว่าดีนะครับ แต่ขอให้ระมัดระวังเรื่องของอารมณ์ ระวังการแตกหัก ระวังการมีปัญหากับคนรักคู่ครองหุ้นส่วนได้นะครับ การใช้อารมณ์มากกว่าเหตุผล การเอาแต่ใจตัวเองมากเกินไป อาจเป็นเหตุให้เกิดมีความแตกแยกมีความเสียหายมีปัญหาตามมาได้นั่นเองนะครับ เรามาดูในเรื่องของการงานกันนะครับ ทางด้านการงานในเดือนนี้นั้น มีหลายๆเรื่องหลายๆอย่างถาโถมเข้ามา ให้ท่านต้องคิดให้ท่านต้องตัดสินใจนะครับ ท่านมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ หรือว่าเดือนนี้นั้นถือได้ว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีทางด้านการงาน ให้ระมัดระวังการมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ ในเรื่องของการตัดสินใจในเรื่องของการงาน อาจเกิดความเครียด เกิดความกดดันในการทำงานได้นะครับ ถ้ามีเวลาท่านควรหาโอกาสไปทำบุญ เกี่ยวกับการปลดทุกข์นะครับไม่ว่าจะเป็นการ ช่วยเหลือผู้ยากไร้ บริจาคเงินสร้างห้องน้ำวัดบริจาคเงินสร้างห้องน้ำโรงเรียน ก็จะสามารถแก้เคล็ดเสริมดวงชะตาให้ได้นะครับ มาต่อกันในด้านของการเงินบ้าง ทางด้านของการเงินในเดือนกุมภาพันธ์นี้นั้นท่านมีเกณฑ์ที่จะต้องเหนื่อยหน่อยนะครับ แต่มีแนวโน้มว่าจะมีความมั่นคงทางด้านการเงิน มีโอกาสได้รับรายได้พิเศษ ได้รับรายได้เสริมมากกว่ารายได้ประจำซะอีกนะครับ แต่คล้ายๆว่าจะเป็นเงินร้อน เพราะเมื่อได้มาแล้วก็ต้องเป็นเหตุมีปัจจัยที่จะต้องใช้จ่ายออกไป การเงินโชคลาภจะได้มานั้นจะต้องต่อสู้ได้มาด้วยความยากลำบากนะครับ แต่เมื่อท่านต่อสู้จนสำเร็จแล้ว จะประสบความสำเร็จแบบยิ่งใหญ่ จะได้โชคลาภก้อนใหญ่เลยทีเดียวนะครับ แต่ก่อนที่ท่านจะสำเร็จนั้น ท่านจะมีช่วงเวลาที่จะต้องเจอกับความตกต่ำ เจอกับความล้มเหลวก่อน ถึงจะก้าวข้ามไปถึงจุดที่ท่านฝันเอาไว้นะครับ เรียกได้ว่าก่อนที่จะสำเร็จได้ ต้องแบบบากบั่นเลยทีเดียว ต้องอดทน อดกลั้น ต้องใช้ความพยายาม ต้องเจออุปสรรคมากมาย แต่ท่านก็จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือท่านอยู่นะครับ ดังนั้นให้อดทนให้มากๆ หลังจากที่สำเร็จแล้ว ท่านจะสำเร็จแบบราชาโชคเลยทีเดียว ได้รับเงินก้อนใหญ่มากมายนะครับ มาต่อกันในด้านของความรักบ้างนะครับ ทางด้านความรักสำหรับคนที่มีคู่ คนที่มีคนรักอยู่แล้วนั้น ในเดือนนี้ท่านต้องระมัดระวังการใช้อารมณ์ใส่ซึ่งกันและกันนะครับ สำหรับคู่ที่อยากจะมีบุตร ท่านก็มีโอกาสที่จะสมหวังได้ในเดือนนี้ แต่ท่านก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของระบบภายในของคู่ของท่านหรือตัวของท่านเองนะครับ ดังนั้นให้คิดพิจารณาดีๆนะครับ ถ้าคู่ไหนคิดว่ายังไม่พร้อม ควรป้องกันให้ดีๆนะครับสำหรับคนโสดนั้นท่านก็มีโอกาสที่จะได้เจอคู่ เจอคนถูกใจ แต่คู่คนที่ถูกใจของท่านนี้นั้นอาจเป็นคนมีตำหนิมาก่อน เคยแต่งงานมาก่อน เคยมีลูกอะไรประมาณนี้นะครับ มาต่อกันในทางด้านของสุขภาพกันบ้าง สุขภาพในเดือนกุมภาพันธ์ 2564 นี้นั้น ท่านต้องระมัดระวังเกี่ยวกับระบบเลือด ธาตุลมในร่างกาย ระวังเกี่ยวกับเรื่องของอารมณ์ เรื่องของความเครียด นอนไม่หลับ ปวดหัว ไมเกรนขึ้น ระบบเกี่ยวกับสายตานะครับ พยายามสวดมนต์ นั่งสมาธิบ่อยๆ เพื่อให้ความเครียดนั้นลดน้อยถอยลง จิตใจจะได้สบายยิ่งขึ้นนะครับ และสุดท้ายนี้ การดูดวงนี้ถือว่าเป็นการดูแบบภาพรวมนะครับไม่ได้เจาะจงดวงของท่านใดท่านหนึ่งดังนั้นอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย อันไหนดีต่อใจก็ให้เก็บไว้อันไหนไม่ดีต่อใจก็ปล่อยผ่านๆไปนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ